はい、お城。
あすよ。これ水が出る量が多いわ。
そう。
ノズルが多いけん。長く取ったよ。タイヤも綺麗。これええわ。
ブレーキが
ブレーキが弱いけん。ここな。あ、はいよ。
うん。
これ多分、4WD と 2WD。
はい。
これがアクセル。
オッケー。
で、クラッチ踏んで、これぐらい。
โอเค
สต็อปอีเหรอ สวัสดีค่ะทีมนะคะจากร้าน M Japan2021 ค่ะรีวิวจากญี่ปุ่นนะคะวันนี้ก็มีรถพ่นยาเข้ามาใหม่หนึ่งคันค่ะคันนี้สวยนะคะก็เป็น MARUYAMA ค่ะ SSA-G540 นะคะตัวนี้ก็เป็นขนาดประมาณ540 ลิตรนะคะตัวนี้ที่รีวิวลงไปรีวิวไปเมื่อวานนะคะคือสังเกตว่าแตกต่างกันอย่างได้ชัดมากๆเลยนะคะตัวนี้เป็นขับ4ค่ะพวงมาลัยธรรมดานะคะยางใหม่4เส้นเลยนะคะตัวนี้ เจ้าของเดิมบอกว่าเพิ่งเปลี่ยนมานะคะแล้วก็ถังเดี๋ยวพามาดูระบบต่างๆกันก่อนค่ะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัววาล์วควบคุมนะคะ เขาจะแบบว่าแบ่งได้นะคะว่าเราอ่ะจะเลือกให้น้ำอ่ะให้ ยานะคะของเราน่ะออกประมาณไหนนะคะซ้ายมีซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลางนะคะเขาก็จะแบ่งตัวนี้ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเขาจะแบบว่าเป็นหัวฉีดนะคะเรียกว่าหัวสายเนี่ย ปกติมันจะเป็นพลาสติกแบบนี้นะคะคืออันเนี้ยเป็นเรียกว่าอะไรอะเป็นสแตนเลสเป็นอะไรประมาณนี้ค่ะทิปก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะคะก็เป็นหัวคู่มาแบบนี้เลยค่ะน้ำออกเยอะนะคะคือแบบว่าพ้นแบบหนาๆได้เลยค่ะตัวนี้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ใหญ่นะคะเครื่องยนต์จะเป็นคูโบต้านะคะ3สูบเป็นรหัส9นะคะตัวนี้ก็จะน่าจะประมาณ21แรงนะคะตัวนี้20กว่าแรง ถ้าทิปจำไม่ผิดนะคะเดี๋ยว เปิดก็เปิดแบบนี้นะคะอาจจะเปิดยากนิดนึงนะคะเพราะว่า ทำคนเดียวนะคะนี่ค่ะเครื่องยนต์ก็สภาพโอเคนะคะห้องโดยสารค่อนข้างสวยเลยค่ะห้องแบบ ห้องเกียร์ห้องเครื่องเกียร์นะคะตัวนี้หม้อน้ำแบบ กริบๆนะคะแล้วก็ถังน้ำมันค่ะตัวนี้เป็นเติมดีเซลนะคะเป็นดีเซลค่ะ ก็หัวพ่นยามีครบทุกหัวแบบนี้เลยนะคะพ่นแบบสะใจมากเลยค่ะพ่นได้สูงนะคะตัวนี้คือเจ้าของเดิมเขาค่ะเขาทำสีมานะคะแต่ว่าก็ไม่ได้แบบ ไอ้นี่มากค่ะเป็นสี ปกติมันจะเป็นสีแดงนะคะมารูแต่ว่าตัวนี้ท้ายเขาทำเป็นสีเงินนะคะแล้วก็ข้างหน้าทำเป็นสีขาวมาค่ะ ยางใหม่สีเส้นเลยนะคะตัวนี้เขาบอกว่าเพิ่งเปลี่ยนมาประมาณแบบว่าปีกว่าๆ2 ปีนะคะก็ มันใช้เป็นฤดูกาลใช่ไหมคะก็ใช้ไม่ถึงปีอะค่ะตัวนี้จะเป็นแบตใหญ่นะคะเป็นแบต85นะคะติดมากับปั๊มนะคะปั๊มเป็น MARUYAMA MS 600 6000นะคะ ตัวนี้ 6,000 ค่ะก็เป็นปั๊มใหญ่เลยนะคะรหัส6ค่ะมารูตัวนี้ก็ พ่นแบบแรงนะคะตัวนี้แรงอัดฉีดสูงมากค่ะแล้วก็สายไฟอะไรเขาจัดทำมาเรียบร้อยนะคะตัวนี้ค่อนข้างสวยเลยค่ะ สภาพดีนะคะ คือสีแบบสีก็ไม่เหมือนใครด้วยนะคะ ตัวนี้รหัสตามเลเบลเลยนะคะ ก็ตรงรุ่นนะคะ SSA-G540 นะคะ ตัวนี้ อันนี้เป็นห้องโดยสารค่ะ ชั่วโมงการใช้งานนะคะทิปก็หาไม่เจอเหมือนกันนะคะ ว่าเป็นชั่วโมงเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าเขาใช้มาประมาณ 3-4 ปีประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เพิ่งเปลี่ยนยางไปนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นควบคุมขับ 2 ขับ 4 ค่ะไฮโลนะคะ แล้วก็จะเป็นคันเร่งต่างๆค่ะ ตัวนี้ระบบนะคะ เดินหน้า 4 เกียร์นะคะ จะถอยหลัง 1 เกียร์นะคะ ก็เหยียบคลัตช์นะคะ ตัวนี้ต้องเป็นเผาหัวนะคะ ต้องเผาหัวนิดนึงค่ะ แจ้งตรงนี้นะคะ ราคานี้ที่ขายตามสภาพนะคะ คือตำหนิก็คือเบรกเขาอะค่ะ จะไม่ค่อยดีนะคะ เบรกปกติ เวลาเราจอดนะคะ ต้องใช้เบรกมือตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกมือค่ะ อันนี้เป็นปั๊มความดันนะคะ อันนี้จะเป็นปรับ ให้พ่นยานะคะ ทางซ้ายทางขวา แล้วก็ตัวนี้ก็จะฉีดลงค่ะ เราก็ต้องปรับตรงนี้เข้ามานะคะ ว่าให้มันพ่นออกประมาณนี้ค่ะ ก็ลูกค้าท่านใด สงสัยตัวไหนนะคะ ก็ทักเข้ามาสอบถามทิปได้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวเร่งนะคะ คันเร่งเท้ามือ คันเร่งเท้านะคะ ขับง่ายๆค่ะ ตัวนี้แอร์บัสนะคะ MARUYAMA ค่ะ อะไหล่ที่ไทยนี่แบบหายห่วงนะคะ ก็พ่นได้สูงนะคะ ตัวนี้น่าจะประมาณมี 10 เมตรแน่นอนค่ะ พัดลมตัวอะไรก็มีตัวล็อกอย่างดีนะคะ เนี่ยพัดลมก็สภาพโอเคค่ะ เราเข้ามาเดิมๆนะคะ อาจจะยังไม่ล้างค่ะ อาจจะยังไม่ได้ล้างนะคะ มันก็เลย อาจจะแบบดูมนๆนิดนึงค่ะ แต่ว่าของจริงสวยนะคะ คือเดี๋ยวโอเคค่ะ เดี๋ยวที่ไปสตาร์ทให้ดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง หากสนใจนะคะ ราคาทิปแจ้งไว้ใต้คลิปนี้นะคะ หากสนใจก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามทิปนะคะ ได้ที่ Line ID 0807750148 ค่ะ Line มรกตนะคะ หน้าร้านของเราจะตั้งอยู่ที่บ้านดงกลางตำบลผาสุกอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0984687959 ค่ะ ก็โทรเบอร์นี้ได้เลยนะคะ อันนี้คือแบบความแตกต่างนะคะ รุ่น 500 กับ 540 เพอ แบบยาวกว่ากันเป็นเมตรเลยนะคะ แล้วก็ราคาไม่แตกต่างกันมากนะคะ ทิปขายราคาเบาๆ ราคานี้เป็นราคาตามสภาพนะคะ ทิปไม่ได้เช็คอะไรให้เพิ่มเติมค่ะ ก็จะมีแค่ล้างทำความสะอาดให้เท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้ทิปลาไปก่อน สวัสดีค่ะ